โอเคครับผมครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอพกพิธีการเช่นเคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Seven Knights 2 นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแต้ม arena นะครับจริงๆแล้วเนี่ยแต้ม arena 5,000 ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับใครที่รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้จริงๆแล้วการทำ
Okay.
arena หรืออะไรต่างๆไม่ได้ยากนะครับแต่สิ่งที่ยากก็คือนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีแล้วกันนะครับในส่วนที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะจริงๆผมพูดไปผมอาจจะโดนดราม่านะครับแต่ว่าผมไม่แคร์นะครับถ้าอยากจะดราม่าก็ดราม่าใส่ผมเลยนะครับเพราะผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดไปก็คือไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวเรื่องดราม่านะแต่ว่าผมอยากจะเอาความจริงมาพูดอ่ะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ความจริงคนรับไม่ได้นะครับแล้วก็จะเอาเป็นดราม่ากันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาคนส่วนใหญ่คือไม่ค่อยยอมรับความจริงกันอยู่แล้วนะครับก็โอเคนะครับ ไอการพูดแบบนี้นี่มันจะถือว่าเป็นการ discredit เกมเปล่าวะนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของ arena กันก่อนนะครับในสิ่งที่
เบื่อไหมฮะ เค็มไม่พอเนี่ย เติมเกมก็ยังแพงด้วย นี่เลยผมแนะนำจูบิโกะช็อปเติมเกมง่าย เติมเกมสะดวก แถมไม่พอราคายังถูกกว่าเติมเองอีกด้วย เปิดให้บริการมามากกว่า 5 ปี ใช้ ID และ password ในการเติมสะดวกปลอดภัย ฉับไวแน่นอนนะครับ บอกราความเค็มไปเป็นเทพทันทีกับจูบิโกะช็อปหรืออยู่ด้านล่างสนใจคลิกเลย บอกว่ามาจากผม Epic Cat Guy รับสิทธิพิเศษมากมาย สนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับผม
สิ่งที่ สำคัญที่สุดสำหรับ arena คือผมไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เก่งนะเว้ยก็คือผมมาอยู่อันดับประมาณ 7,000 ของขั้นนะครับแล้วก็อยู่อันดับ 29,000 ของทั้งหมดบนโลกนี้นะครับก็คืออยู่ arena ประมาณ 3,500 นะครับที่ไม่ไปต่อเพราะว่าผมไม่ได้มีไฟในการ arena แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่มีไฟในการ arena อยู่เนี่ยผมจะมีวิธีให้คุณง่ายๆนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับคุณกำตังในมือไว้เท่าไหร่แค่นั้นแหละนะครับถ้าคุณกำตังไว้ในมือเยอะนะครับโอกาสที่คุณจะ arena 5,000 มันง่ายแต่ผมพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนไปตัดกำลังสายฟรีเลยปะจริงๆผมไม่ได้ตัดกำลังสายฟรีนะครับเอางี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับการ arena นะครับมันมีปัจจัยอยู่ทั้งหมดหลายอย่างนะครับการ arena เนี่ยมันมีปัจจัยอยู่หลายอย่างนะครับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยคือตัวละคร
Okay.
meta นะครับ meta ก็คือตัวละครที่เขาใช้กันแล้วก็นิยมมากที่สุด ในช่วงเวลานั้นๆคือมันเป็นตัวละครที่เก่งในช่วงนั้นๆและมันแก้ทางยากครับนั่นนะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและทำไมผมถึงบอกว่าบางคนมีตัวละครที่ดีจริงแต่ทำไมถึงไม่ชนะคนอื่นเขานะครับหนึ่งเลยนะครับมันวัดกันที่ของนะครับ และก็เลเวลของตัวละคร คุณจะสังเกตได้ว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟที่มีแต้ม arena 18,000 เนี่ยเขามีตัวละครตำนานบวกเลเวล 50 หมดเลย คุณคิดว่าเขาเติมไปกี่ล้านครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าเกมมือถือทุกประเภททุกเกมนะครับมันคือ pay to win นะแต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็อาจจะมี pay to earn มี pay to free free to play อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพวก free to play ส่วนใหญ่มันคือ pay to win เว้ยนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้คุณเขาเปิดเกมมาเขาก็เหมือนเปิดฟรีมันไม่ใช่งานการกุศลเว้ยมันต้องเติมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือแค่เข้ามาเล่นเท่ากับสนับสนุนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นเกมเถื่อนเราไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงทุยนะครับเราไม่ใช้โปรแกรมโกงนะครับเราใช้ในส่วนของอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือหนึ่งเลยนั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือตัวละครนะมันต้องดีไว้ก่อนแล้วครับตัวละครมันหาจากไหนล่ะถูกไหม ตัวละครมันหาจากการสุ่มครับแล้วสุ่มมันเกลือไหมเกลือครับพอมันเกลือมันต้องเติมเพิ่มครับมันก็ต้องยัดเงินเข้าไปนะครับกว่าคุณจะได้เซอิน50ถามว่าหลายๆคนก็จะพูดบอกเฮ้ยพี่มันซื้อในร้านได้แต่มันไม่ทันไง สมมุติว่าผมบอกว่าผมมีเซอินอ่ะผมบอกผมมีเซอินใช่ไหมผมมีเซอินแล้วผมอยากจะอัพเซอินเลเวล50อ่ะผมซื้อได้วันละอันอย่างเงี้ยเนี่ยผมต้องเก็บกี่วันกว่าเซอินผมจะ50ในขณะที่คนเขาเติมอ่ะแล้วเขายัดไปเลยแล้วเขาได้เซอินซ้ำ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 มาเขาอัพถึง50เลยอันไหนไวกว่ากันครับ ลองไปคิดดูจุดนี้นะครับนี่คือหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้คุณ arena ไม่ถึง 5,000 ก็เนื่องจากเงินในบัญชีหรือเงินในมือของคุณไม่พอนั่นเองนะครับ ผมไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อจะให้ทุกคนหันมาเติมนะเว้ยแต่ผมบอกว่าจริงๆแล้วสายฟรีก็โหดได้นะสายฟรีก็โหดได้แต่ใช้เวลาครับแต่ว่า กว่าคุณจะโหดพวกเติมเขาก็เลิกไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็อิ่มกับการเล่นแล้วนะครับส่วนเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับอย่างผมเนี่ยชิลเลย ส่วนใหญ่เนี่ยผมมาเล่นเกมเนี่ยผมไม่ได้หวังเก่งแล้วนะครับ คือทุกคนน่ะจะเห็นว่าเฮ้ยผมมาทำคลิปเนี่ยทำไมผมไม่เก่งขึ้นเลยทำไมมาสอนคนอื่นจริงๆผมไม่ได้สอนนะผมไม่ได้สอนในสิ่งที่มันยุ่งยากมากเลยนะเว้ยผมแค่มาพูดทัศนคติความคิดของผมเพื่อให้คนฟังเข้าใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นแนวทางแนะแนวนะครับแล้วทำให้คนที่ดูผมเก่งขึ้นนะครับผมแค่พอใจแล้วผมเป็นสะพานเพื่อให้ทุกคนเก่งขึ้น แค่ผมรู้สึกว่าลูกศิษย์ผมเก่งกว่าผมหรือทุกคนที่ฟังผมอยู่เก่งกว่าผมผมรู้สึกโอเคผมพอใจกับสิ่งนั้นโอเคไหมนะครับผมไม่ได้ต้องการดราม่าหรืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครจะมาขิงใครจะมาอวดอะไรผมไม่ได้แคร์เรื่องนั้นนะครับผมยินดีกับทุกคนที่ทุกคนเก่งจากวิดีโอของผมโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นคือบทแรกละก็คือ1ของเรื่องของตัวละคร2คือเรื่องของอาวุธและประดับครับอาวุธและประดับเนี่ยส่วนใหญ่มันหาจากในเกมได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติว่าเรารีบจริงๆรีบจริงๆคือแบบไม่อยากหาแล้วอ่ะเพราะว่า ไม่เชิงว่าไม่อยากหาอยากจะได้ไวๆเรียกอย่างนั้นดีกว่าแบบไวๆไม่ใช่แบบมาม่าไวๆอะไรอย่างนี้นะอันนั้นมุกนะครับ <laughs> นะครับมันเป็นส่วนของในส่วนแบบว่าเราอยากจะฟาร์มให้ได้มากกว่าคนอื่นเขาเราอยากจะหาประดับให้ได้ไวๆเดือนนึงเราได้เลยคนอื่นที่เขาหาเป็น 3-4 เดือนยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงนะครับมันมีวิธีอยู่ก็คือในการส่วนของการเติมแพ็คครับ ส่วนของในการเติมแพ็คร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับ
アイテムを交換しないといけないわ。
มันจะมีแพ็คต่อเนื่องกับแพ็คพิเศษอยู่นะครับแพ็คพิเศษเนี่ยเวลาเราบรรลุเราก็จะได้
少し見ていきませんか？
แต่สังเกตได้ว่าผมมันฟรี 100% เลยนะ ผมยังไม่เคยเติมสักแพ็คเลยนะครับ คือไม่ใช่ว่าไม่อยากเติมไม่มีตังค์เติมครับ ก็สนับสนุนผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิก 80 บาทนะครับ เพื่อสนับสนุนผมนะ ผมจะได้มีตังค์มาเติมนะครับ จะได้แบบเทพให้ทุกคนดูบ้างไงนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของแผนที่ทุกวันเนี่ย อันนี้คือดีนะครับ มันจะมีแผนที่แบบพรีเมียมนะครับ ซึ่งมันจะให้แผนที่เราเนี่ยประมาณ 200 นะครับ แล้วก็แผนที่ระดับสูง 30 ทุกวันนะครับ เวลา 28 วันประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,600 กว่าบาทพันไม่รู้ดิประมาณพันเกือบพันนะประมาณ 800-900 กว่าบาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เนี่ยมันก็จะทำให้คุณหาของได้ไวกว่าคนอื่นเขานะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเติมแพ็ครายวันนะครับ เติมแผนที่พรีเมียม เติม ruby พรีเมียมทุกวันอย่างเงี้ย คุณก็จะมี ruby ใช้ คุณก็จะมีใบเปิดสุ่มทุกอย่างมากกว่าคนอื่นเขานะครับ ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่มันทำให้คนส่วนใหญ่ที่เติมอ่ะเขาได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเติมยังไงให้คุ้มนะครับ ก็อันนี้คือจิตใจจริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะพูดเรื่องนี้เลยนะครับ แต่จริงๆมันง่ายแค่นี้เลยรู้ไหมแค่คุณมีเงินในมือ arena คุณก็ 5,000 แล้ว เอาจริงๆ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นสายฟรี arena ของสายฟรีควรอยู่ประมาณไหน ถ้าเราจะพูดกันในประมาณนี้ได้ไหมนะครับ arena ฝาของสายฟรีโดยประมาณนะครับ ถ้าแบบเอาพอกินพอใช้นะไม่ได้หวังแบบว่าเลิศเลอ perfect อะไรมากมายนะครับ ก็คือ ขอแค่มี ruby ใช้กินเป็นรายอาทิตย์เหมือนที่ผมมีอยู่ทุกวันนี้ก็คือแบบสามารถที่จะใช้เปิดเขาเรียกว่าไงสามารถที่จะใช้สุ่มตัวละครใหม่ๆ
アイテムを交換。
เวลาตัวละครใหม่มาก็สุ่มได้ เวลาตัวละครใหม่มาก็สุ่มได้อย่างเงี้ยคือแบบพอมีพอกิน พอมีพอใช้โดยประมาณนะครับ ของเขิงอาจจะไม่มีบ้างไม่เป็นไรหาเอานะครับ ก็เน้นแบบเปิดหา waifu เอาตัวละครเจ๋งๆเข้ามาอยู่ในตัวมาเดี๋ยวในทีม แล้วก็ไปวัดเอารอบหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพวกที่มันเล่นไปโหดๆช่วงนี้เดี๋ยวมันก็เลิกกันหมดแหละ โดยประมาณมันก็เวียนเข้าเวียนออกนะครับ มันเป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วนะครับ คนน่ะมันก็เดี๋ยวเล่นอิ่มตัวออกเข้ามาใหม่เวียนออกเข้ามาใหม่มันเป็นแบบ loop นรก loop แบบ loop เขาเรียกเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยทุกเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะพูดแบบไม่น่าเกลียดนะ เอาแบบ arena ที่ไม่น่าเกลียด ผมแนะนำว่าอันดับทั้งหมดของคุณควรอยู่ในระดับ 10% อยู่ในประมาณ 10% ก็คือระดับสูง 10% โดยประมาณนะครับ ก็คือคุณ arena อยู่แต้มเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้อยู่ประมาณแบบต่ำกว่า 10% ลงมา อันนี้คือถือไม่น่าเกลียดสำหรับสายฟรีแล้วเว้ยสำหรับผมผมคิดว่าสายฟรีอยู่ระดับนี้ได้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นสาย arena จริงๆคุณต้องงัดนะครับ คุณต้องงัดเงินของคุณยัดเข้าไปแล้วก็สู้กับเขานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่มีเงินยัดเข้าไป คุณก็อาจจะต้องใช้ดวงนะครับในการไป fill ล่าสมบัติเนี่ย แล้วคุณก็หาประดับตายเกิดมานะครับ มันเป็นเซต end game อยู่แล้วนะครับ ใครมีประดับตายเกิดก็คือโคตรพ่อโคตรแม่โกงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมี มีได้ลืมตาอ้าปากมากกว่าคนอื่นเขาอะเอาจริงๆนะครับสำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาก็ไม่เติมนะแต่เขาโชคดีไงเขาเป็นคนที่ดวงดีนะครับก็พวกนั้นก็เป็นแค่ประมาณ1ใน5นะครับก็คือแบบไม่ใช่1ใน5ก็เรียกว่า5คนใน100คนนะก็คือ 5% มันจะมีอยู่ 5% ของสายฟรีของทุกๆ100คนน่ะในสายฟรีนะครับที่จะไปสู่ arena ขนาดนั้นได้นะครับก็คือเป็นคนที่มีดวงมีโชคอยู่พอประมาณหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันจริงๆแล้วก็มันเป็นของเรื่องของผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับจะได้เข้าใจก็คือ1ของของคุณจะต้องบวก20ทั้งหมดประดับแดงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อถุงมือรองเท้าบวก20ทั้งหมดอาวุธบวก20ประดับแดงทุกชิ้นนะครับและเป็นจำนวนทั้งหมด4ตัวละครเลเวลตัวละครต้อง50นะครับนี่คือ arena 5,000 แบบ 5,000 บวกนะครับพลังศักดิ์สิทธิ์หรือพรศักดิ์สิทธิ์ต้องเต็ม10ทุกอันนะครับ mastery เต็ม100นะครับ mastery level 100ศักยภาพทุกตัวละครจะต้องตันเลเวล15ทั้งหมดไม่มีตัวไหนขาดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ้าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณก็ขึ้น 5,000 ได้นะครับสัตว์เลี้ยงก็ต้องแดงนะครับเป็นแดงบวกหรือแดงธรรมดาเลยก็ได้ตัวละครก็ต้องเป็นตัวละคร meta เป็นตัวละครในช่วงนี้ตำนานบวกทั้งหมดเลยก็ดีนะครับโดยเฉพาะใครที่มีตำนานบวกเยอะๆมีทั้งคริสมีลูดี้แดงมีหมิงแดงมีวันเดอร์แดงจบ4ตัวนี้คือทำได้1ทีมแล้วนะครับและก็ต้องเลเวล50ทั้งหมดนะครับแค่นี้คุณก็ arena ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 แล้วล่ะโดยประมาณนะครับอันนี้ผมสรุปให้เลยนะครับสุดท้ายแล้วก็คือนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้รีบก็เล่นแบบผมเนี่ยค่อยๆไปค่อยๆเล่นไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด like subscribe ด้วยผมอาจจะพูดตรงไปหน่อยนะแต่มันเป็นความจริงนะครับก็ขอให้รับในจุดนี้ได้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ